เอาละครับ คลิปนี้ก็ใช้เครื่อง สี่แสน นะครับ แล้วก็การขับขี่การจูนเกียร์ การออกตัวอะไรพวกเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าดูคลิปให้จบเนี่ย วิ่งได้กันทุกคนแน่นอนนะครับผม
Let the darkness take control.
โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถกระบะนะครับผม คันนี้ก็เป็นคันที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เลย วันนี้เราจะมาแต่งเป็นเครื่อง สี่แสน กันนะครับผม ซื้อไปก่อนเลย ถ้าใครไม่มีก็เติมปลดล็อกเอานะครับผม หรือว่าไปหาซื้อที่เขาขายรถมาพร้อมเลย แล้วก็เทอร์โบ สองแสน ล้อยางใช้เป็นยางอันกลางนะ ถ้ากดสลับก็ใช้เป็นยางอันที่สามนะครับแล้วก็อันเนี้ยซื้อให้หมดเลยนะครับผม พวกเนี้ยซื้อให้หมดเลย ซื้อหมดแล้วก็จะได้ หนึ่งหกเก้าห้า เอช พี รอบเครื่อง เจ็ดพัน นะครับ ถ้าเราทำเป็น
Okay.
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอช พี ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าไม่ทำให้ดูนะครับ แล้วก็ใช้สูตรเดียวกันกับสูตรนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอช พี ก็ใช้สูตรนี้เลยนะครับผม
Okay.
ก็ประมาณนี้เลยสูตรจูนเกียร์ สุดยอดมากๆ แรงมากๆ แรงที่สุดแล้ว แรงกว่าคลิปเก่าด้วยนะครับ ถ้าอยากแรงกว่าคลิปเก่าก็ต้องดูการขับขี่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันขับยากมากๆเลย ตามนั้นเลย ขับยากจริงๆ ยากมากๆด้วย <laughs> แล้วก็ช่วงล่าง ตามนี้เลยช่วงล่าง ไม่มีอะไรมาก แต่งตามใจชอบเลย ชอบทรงไหนก็จัดเอาเลย ตามที่วัยรุ่นชอบกันเลย แล้วก็อันนี้รีเซ็ตไปเลย ความสวยก็ไปหารับบริจาคมานะครับผม มีคนบริจาคมาก็เอามาทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสนามที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ สนามเรซซิ่ง ไป โอเคครับผม ก่อนที่เราจะไปแข่งกันนะครับ เราก็ต้องมาดูการตั้งค่าก่อนเลย อย่างแรกเราก็ตั้งกราฟิกให้ต่ำที่สุดเลย แล้วก็ปรับอันที่สามอย่างเดียวให้มันมองเห็นไกลๆหน่อย แค่นั้นแหละ ปิดควันด้วยก็ดีจะได้ไม่แหลกนะ ควันมันเป็นตัวให้แหลกเลยแหละ แล้วก็อันเนี้ย ที ซี เอส ต้องเอาออกนะ เอาออกเสร็จปั๊บ ก็ตั้งค่าประมาณนี้เลย หรือว่าไอ้พวกนี้เอาออกให้หมดเลยก็ได้นะ แล้วแต่เลย แต่ว่าผมก็ตั้งประมาณนี้ แล้วก็หน้านี้ไม่ได้ปรับอะไร เดี๋ยวไปดูการขับขี่กันเลย เอาละครับ ก็เบิร์นยางไปก่อนนะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการขับขี่แบบใช้เกียร์ดีขับปกติเลยนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลย ออกตัวให้ได้อย่างเดียว ชิงไฟออกตัวแบบนี้นะครับผม แล้วก็ขับเพลินๆเลย อันนี้คือขับแบบง่ายดายที่สุด หาการออกตัวให้ได้อย่างเดียว ก็วิ่งประมาณนี้นะ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับผม ก็ออกตัวให้ได้อย่างเดียว ชิงไฟออกตัว ออกตัวได้ก็วิ่งประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูร้านต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการใส่เกียร์เองนะครับผม ก็เบิร์นยางไปเหมือนเดิมเลยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ชิงไฟออกตัว ปัน ปานแบบนี้เลย แล้วก็มาสับเกียร์เองเป็นเกียร์สองนะ ก็สับเกียร์ไปที่ เจ็ดพัน นะครับผม แล้วก็ปล่อยลากยาวเกียร์สามเลย ก็จะวิ่งประมาณนี้ เจ็ดจุดแปดสี่ นะครับผม ก็แรงกว่าขับเกียร์ดีนะครับ แรงกว่านิดหน่อยแต่มันก็แรงนะ แล้วก็มาดูรันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม burn ยางไปเหมือนเดิมเลยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ให้มันออกตัวได้ ปัน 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 แล้วก็รีบเข้าไปกดโหมด drift เลย แบบนี้เลย มันต้องออกตัวได้จริงๆนะครับ มันถึงจะเร็วแบบในคลิปนะครับผม มันก็จะวิ่งประมาณนี้เลยตานี้ เจ็ดจุดห้าสี่ นะครับ โคตรแรงเลยนะครับ แรงมากอ่ะ บอกได้เลยว่าแรงมาก แล้วก็รันต่อไปอันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับผม ได้ทำการเปลี่ยนยางเป็นยางอันที่สามเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มา burn ยางให้ร้อนที่สุดเลยล้อหน้าล้อหลัง ร้อนเท่าที่เราจะทำให้มันร้อนได้นะครับ นี่ไงเรียบร้อย อันนี้ก็ใช้นิ้วในการกดสลับนะ ก็นิ้วก็จะกดเร็วมากๆเลยนะครับผม ดูเอาละกันว่าเร็วขนาดไหน ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ หกจุดสามแปด นะครับ ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ หกจุดสามแปด เดี๋ยวเรามาดูรันต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับเหมือนกัน แต่ว่าจะใช้ auto click ในการกดสลับนะครับ ก็จะกดเร็วมากๆเลยนะครับผม กดเร็วมากๆๆๆๆเลย <laughs> มาดูกันว่าจะวิ่งเท่าไหร่ ปาด กดเร็วมาก เร็วมาก เร็วที่สุดแล้ว ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ หกจุดศูนย์สาม นะครับผม อันแรกก็ตั้งไว้สิบนะครับ อันที่สองก็ตั้งไว้แค่สามนะครับ ก็แรงมากเลยนะวิ่งขนาดเนี้ย แล้วก็มาดูรันต่อไป อันนี้ก็จะนั่งในรถนะครับ จะมาดูการสับเกียร์นะครับ เพราะว่าเราจูน auto click ไว้ต่ำมากๆ เรามาดูกัน burn ยางเรียบร้อย ล้อหน้าล้อหลังให้ร้อนที่สุด นี่เกียร์สับปกติเลยนะ นั่งในรถอ่ะ ถ้าเกียร์สับแบบนี้ก็ถือว่าวิ่งดีนะครับ ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับผม ห้าจุดเก้าหก นะครับผม ห้าจุดเก้าหก นะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้สอง แล้วก็อันที่สองก็ตั้งไว้หนึ่งนะครับผม ก็ตั้งประมาณนี้เลยแรงมากๆ เพราะว่าเกียร์มันสับให้หมดเลย แล้วก็มาดูสนามไฮเวย์กันนะครับ ก็ขับปกติเลยตานี้ อ๋อ มาใส่เกียร์เอง ใส่ตอนไปเกียร์สาม นี่ออกตัวแบบนี้ สับเกียร์ ใส่เกียร์ไปที่ เจ็ดพัน รอบ แล้วก็ปล่อยยาวเลย เหมือนเดิม อันนี้ก็จะวิ่งดีมากๆเลยนะครับ ก็วิ่งประมาณนี้เลย แปดจุดสี่ศูนย์ เลย คือวิ่งดีที่สุดแล้วนะ เท่าที่รถมันจะทำได้นะ แต่คนอื่นอาจจะวิ่ง แปดจุดห้าศูนย์ นะครับ เพราะว่ามัน มันต้องออกตัวดีจริงๆอ่ะ มันถึงจะวิ่งได้อ่ะ ต้องบอกไว้เลย เพราะว่าอันนี้ก็วิ่งหลายรอบมาก อันนี้ก็กดโหมด drift ออกตัวให้ได้ แล้วก็เข้าไปกดโหมด drift เลย แบบนี้เลย ไม่ยากเท่าไหร่ ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ แปดจุดศูนย์สี่ นะครับผม แปด วิต้นๆเลยนะครับ เกือบจะลง เจ็ด วิแล้ว อีกหน่อยเดียว แล้วก็มาดูร้านสุดท้ายท้ายสุดกันนะครับ ก็มานั่งในรถนะครับ เราจะ burn ยางให้ร้อนก่อน ร้อนเลย ล้อหน้าล้อหลัง เราจะให้ดูการใส่เกียร์นะ เวลากด auto click ไปแล้วอ่ะ การใส่เกียร์มันจะสำคัญมากๆ ดูว่ารอบเข็มมันจะเดินต่อเนื่องหรือเปล่านะ อันนี้ก็ใส่เกียร์ได้ปกติมาก แล้วก็วิ่งดีมากๆ ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ หกจุดสามเจ็ด นะครับผม หกวิจุดสามเจ็ดอ่ะ คือว่าโคตรแรงเลยนะ อันนี้ก็ตั้งไว้สอง อันนี้ก็ตั้งไว้หนึ่งนะ แล้วก็มาดู top speed กันเลย top speed ก็โคตรหล่อทรงอ่ะ มุมนี้โคตรสวย โอ้โห เท่มากรถคันนี้ ไปกันเลย ก็ไม่ต้องอธิบายมาก กด auto click ก็วิ่งประมาณนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บวกๆนะครับ โคตรแรงอ่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ บวกๆอ่ะ แล้วก็ป้ายไฟก็วิ่งประมาณนี้นะครับ ห้าร้อยแปดสิบสาม นะครับผม ห้าร้อยแปดสิบสาม ก็แรงมากๆเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นรถยอดฮิตเลยนะ ที่คนนำมาเล่นมากที่สุดเลย ในตอนนี้นะครับ สายกระบะซิ่ง แต่งกันลายสวยเต็มไปหมด เต็มเซิร์ฟไปหมด โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม คันนี้ก็แรงมากๆนะครับ วัยรุ่นนิยมเล่นกันมากที่สุดแล้วในตอนเนี้ย คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ